ครับสวัสดีครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 906 นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์มาได้โทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับ ก็ในตอนที่ 906 นะครับก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะครับ ก็เคยมีแฟนคลับนะครับถามว่า กรณีที่เราเนี่ยนะมีการ พิพาทกันกับเพื่อนบ้านก็ดีนะครับในเรื่องของแนวเขตที่ดินว่า แนวเขตที่ดินตรงนี้นะเป็นของเรานะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเป็นของเขาเราก็เอารถไถเข้าไปในที่ดินไปไถหญ้าอีกฝ่ายหนึ่งก็เลยมาแจ้งความว่าบุกรุกนะฮะบอกว่าเฮ้ยรังวัดเคยรังวัดมาแล้วนะครับแนวเขตมันอยู่หลักหมุดตรงนี้นะครับอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าฉันรังวัดมาแล้วฉันชี้แนวเขตหลักหมุดเดิมมันเคยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ปรากฏข้อเท็จจริงนะครับว่าการที่นะอีกฝ่ายหนึ่งไปรังวัด ไปบุกรุกในที่ดินของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปเข้าในเขตพื้นที่ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะยังไม่มีการนะพิสูจน์นะครับว่าตรงนั้นเป็นสิทธิ์ของใครนะเป็นที่ดินในเนื้อที่ตรงนั้นเนี่ยเฉพาะส่วนเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของใครนะฮะ อีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่บอกว่าถูกลุกล้ำนะฮะก็เลยบอกว่าฉันใจร้อนนะฉันก็เลยไปจ้างทนายความหรือไปแจ้งความว่าบุกรุกนะฮะไปฟ้องศาลว่าบุกรุกนะทนายก็ไม่ได้ ดูในปัญหาข้อกฎหมายอันนี้ว่ามันพิพาทกันแนวเขตจะฟ้องคดีอาญาฐานบุกรุกได้หรือไม่นะฮะไม่ได้ไปตรวจสอบนะฮะก็ปรากฏเป็นคดีขึ้นมานะครับว่า ในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3119/2565 นะฮะตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2565 นะครับวินิจฉัยนะครับว่า โจทก์นะและจำเลยนะซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินที่มีแนวเขตติดต่อกันเนี่ยต่างนำสืบโต้แย้งกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่พิพาทกันอยู่ข้อที่จริงยังฟังไม่แน่ชัดว่าที่ดินพิพาทเป็นของโจทก์การที่จำเลยว่าจ้างให้ฉอชิงนำรถไถเข้าไปในไถในที่ดินพิพาทจึงเป็นการกระทำโดยเชื่อโดยสุจริตว่าที่ดินพิพาทเป็นของจำเลยและจำเลยมีสิทธิที่จะชอบที่จะเข้าไปหรือว่าจ้างคนอื่นให้ไปทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทได้จำเลยจึงไม่มีเจตนาก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดการว่าจ้างให้บุกรุกเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นนะครับข้อที่จริงเรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าโจทก์จำเลยเนี่ยนะมีแนวเขตที่ดินพิพาทอาจจะใกล้เคียงกันนะฮะและติดติดกันเนี่ยนะแล้วก็ตัวโจทก์ก็บอกว่าเอ้ยแนวเขตตรงนี้นะครับเคยมีการรังวัดนะมาก่อนนะครับแนวเขตตรงเนี้ยมันถึงตรงเนี้ยนะฮะ ถึงตรงเนี้ยสมมติ100 ตารางวานะแนวเขตของชั้นรั้วมันเคยอยู่ตรงนี้นะครับ จำเลยบอกว่ามันไม่ใช่นะครับแนวเขตของคุณเนี่ยมันต้องเข้าไปอีกนะฮะจำเลยก็เลยเอานะครับรถไถมาโดยการว่าจ้างชอชิงนะฮะเป็นลูกจ้างของจำเลยนะฮะโจทก์ก็เลยฟ้องจำเลยนะครับว่า จำเลยเนี่ยบุกรุกเข้ามาในที่ดินของโจทก์นะฮะศาลฎีกาก็เลยวินิจฉัยนะครับว่า เมื่อทั้งสองฝ่ายยังคงโต้เถียงกรรมสิทธิ์ในที่ดินเรื่องแนวเขตของที่ดินอยู่นะแม้จะมีการรังวัดกันอยู่แต่ศาลในคดีแพ่งยังไม่ตัดสินหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะฮะ ก็ต้องถือนะครับว่าจำเลยเนี่ยมีเจตนา ที่สุจริตนะฮะไม่มีความผิดฐานบุกรุกเพราะว่าศาลยังไม่ได้ชี้ขาดนะครับว่าแนวเขตที่พิพาทกันในส่วนนั้นเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของโจทก์หรือจำเลยเมื่อเข้าไปในที่ดินจึงไม่มีความผิดนะฮะฉะนั้น แฟนคลับเนี่ยถ้าดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยถ้าจะฟ้องเรื่องแบบนี้แล้วศาลในคดีแพ่งยังไม่ตัดสินเรื่องแนวเขตเนี่ยไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้ฟ้องนะครับแล้วถ้าฟ้องไปแล้วเนี่ยฮะก็ควรจะไปถอนฟ้องนะครับเพราะว่าศาลตัดสินไว้หลายเรื่องแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องแนวเขตที่ยัง ไม่ยุติแล้วรีบร้อนใจร้อนนะครับไปจ้างทนายความนะฮะให้มีการฟ้องเนี่ยก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในตอนที่ 906 นะครับอยากจะกดไลค์กดแชร์ก็กดกันมาได้นะครับสวัสดีครับ